คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะแอดก็เดินทางมาบ้านพ่อจ้ำเนาะค่ะแอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ กลับมาไปเบิงไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมว่างวดวันที่หนึ่งนี้พ่อจ้ำเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
อ่าสวัสดีค่ะพ่อจ้ำค่
สวัสดีครับพ่อจ้ำครับ
ครับสวัสดีแอดมินทุกท่าน
ะ
ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะ
พ่อวันนี้คือเก่าเหรอครับ
อืมพ้อคือเก่า มื้อวานก็ได้ถ่ายทำไปแล้ว มันก็ฝนตกแม่นบ่
ครับเมื่อวาน
ค่ะ
อ่า
นี่ทายถ้ำไปแล้วซ้ำบ่ทายมันฝนแห้ง
อืม
บ่ได้ยินจ้ะ
โพด
บ่ได้ยินหยังติ
พ่อ ค่ะ
เสียงฝนสวนสวน
โอ้มื้อวานนี่คันแม่นนั่นได้ยินก็สิดีอยู่เพราะว่าอั่นเพิ่นมาปัวนำมื้อวานเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมารักษานำแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็มาเพิ่นก็ไข้แล้วเซาแล้วล่ะ
อืม
ยาจอยมันบ่พ่อ
ช่วงเซาอยู่ยาจอย อันมามื้อนี้ถามมันเที่ยงมื้อวานนี่เราบ่ฮู้เลยว่าซั่น
เราบอกเลขเนาะมื้อวานเนาะ
เออเราบอกเลข
พ่อ
อืมเรามารักษามาปัวนำนี่ล่ะ
เมื่อวานยาจอยเดียวมื้อนี้ยาจอยบ่เดียวเลย
เออ มื้อนี้ยาจอยอั่นว่าบ่เคยบอกเลขคนผู้ใดว่าซั่นเว้าไปแนวใหม่แล้วมื้อนี้
บัดนี้ อืม เราจำบ่ได้
เราจำบ่ได้
ค่ะพ่อมีหลายคนเพิ่นนั่นถามมาว่าเราเมาบ่เราเป็นอีหยังว่าซั่น
อันมันเป็นจั่งซี้สิเว้าอาการให้ฟังของเรา
ยาจอย
เราป่วยมาได้สามปีแล้ว
ค่ะ
ป่วยแบบว่า ก่อนที่เว้าไปนี่บ่แม่นเราเว้า มีแนวพาเว้า
อืม
อ่าคันคันอยากกินเนื้อจั่งซี้ก็ ผีบังคับให้กิน เบิดเทื่อละกิโล
อืม
กินเนื้อดิบลาบส้มดิบๆว่าซั่น
ค่ะ
อ่าผู้ผัวเราเว้าให้ฟัง
อืม
คันเวลาบ่ายสองมานี่ มันก็สิมาบีบกับมับ บีบกับมับยายนี่ บีบบังคับให้อั่นได้กินจั่งซี้นะ แล้วก็ออกฮ้อนออกร้อนก็ต้องได้ไปหาแม่มันกิน
อืม
ให้ผีตัวนั้นละมันมาแฝงร่างเรา
อืม
ไก่เบิดเทื่อละตัวกินกินผู้เดียวนะ แต่ว่ามื้อนี้เรามามันเป็นปกติแล้ว เรามาอาบน้ำนำอาบน้ำมนต์นำอ่าเป็นเว้าไปธรรมดาแล้วถามเรื่องที่เมื่อวานที่เป็นมาเราก็บ่ฮู้แล้ว
ค่ะ
ว่าเป็นปกติ
เมื่อวานเราบอกเลขตัวใดก็พอ
เมื่อวานเราบอกกันที่แรกที่แรกเราอาบน้ำมนต์นำอยู่เนาะอาบน้ำมนต์นอนบัดนี้เราก็เลยนอนพักอยู่นี่ล่ะ
จ้ะ
ก็ก็นั่งอยู่นี่ล่ะ แฟนเราก็นอนคือก็นอนหลับ เราหูเมียขึ้นมาเราผัดว่าน มีปูยางออกมาบอกเราว่า
ปูจากห้องพาพ่อนี่เนาะ
เออจากจากห้องในห้องห้องพระจำนี่ว่าซั่น
ค่ะ
บอกสามโอเจ็ดอ่าเจ็ดศูนย์สาม
ค่ะ
บัดนี้ก็ล่าง สิบเจ็ด แล้วว่า
ค่ะ
ล่างสิบเจ็ด อืม
สิบเจ็ดบ่แม่นหนึ่งเจ็ดเด้อวางสิเนาะพ่อ
เอออันละว่าหนึ่งหมู่เฮาอั่นเว้ากันว่าหนึ่งเกียรติเนาะหมู่เฮาโสกันละว่าอันบ่แม่นเด้อว่าซั่นละว่า
จ้า
ละว่าสิบเกียรติเด้อว่าซั่นละว่า แต่ว่ามาถามมื้อนี้เราบ่รู้เรื่องแล้ว
ค่ะโอ้
เว้าไปคนละอย่างเลยกับมื้อวาน คือพวกท่านพวกญาติยินมาว่าสิมาอั่นอัดเอาเรามื้อนี้ก็มาอัดเสียงเราก็บ่บ่เว้าเพราะว่าเรา
อืม
เราจำความมื้อวานนี่บ่ได้จักแนว
จ้ะ
เป็นปกติเราจำความเก่าแล้วบัดเป็นคนธรรมดาแล้ว
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้คุยกันเนาะ
ค่ะ
มาอาบน้ำน้ำมือ
เจ็ดศูนย์สาม
เออเจ็ดจุ่มสาม แล้วมันนี่กับมัน
ล่าง
กับล่างพร้อมแล้วบอกกันนะ
ล่างสิบเจ็ดล่างสิบ่พ่อ
ล่างสิบเจ็ดว่าซั่น มันก็เฮาก็บ่เห็นแต่คนเนาะแนวนี้เนาะเรียกเนาะ
ค่ะ
ก็ฟังไปเป็นแนวทางไป แล้วก็มาบวกอยู่บ้านพ่อจำนี่ล่ะแล้วมาอาบน้ำนำ
ค่ะ
แต่ว่าเรียกย้อนของพ่อจำนี่ เราบ่เห็นนำนี่เรารู้จักเบิดนี่มือมือเราเปลี่ยนน่ะ
โอ้
เออ เรียกอยู่ในมือข่อยเรารู้จักเบิด ขนาดเราบ่เห็นนำ ว่าตัวนั้นตัวนี้อยู่นำข่อยเรารู้จักเบิด
โอ้เราบอกหมู่บ้านนี่นะ
เออเออมือเราเปลี่ยนมือที่แรกน่ะ
ค่ะ
เราเรียกอยู่ในกระดานข่อยเขียนไว้นี่ เราบ่เห็นนี่เราบ่รู้จักว่ามีเลขอยู่นี่ เราว่าเลขอยู่นำผู้นั้นผู้นี้
อืม บ่ท่านได้นี่เคยเอามาให้เห็นเราเห็นแม่นบ่แต่ผัดเรามา
เออ บ่ เราว่าตัวนั้นตัวนี้เรารู้จักเบิด
เว้าออกมากับแม่นตัวที่พ่อเขียนไว้หมดติ
แม่นเขียนไว้เบิด
โตได้แน่ล่ะพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม
เราว่า
พ่อเราได้มาจั่งใดเนาะ
อันว่ามาจังได๋เนาะเราว่า
อืม
สิบห้านี่เราว่า
ค่ะ
แม่นตัวสิบห้าเด้อว่าซั่น
ตัวเลขพ่อนี่พ่อฝันบ่จ้าหรือว่าได้มาแต่ไส
อันมีแต่เลขฝันหมด เลขฝันแต่ต้องงวดพุ่นล่ะ คือฝัน ฝันแบบคล้ายๆแต่ อ่าทำนองมันแบบออกมาแต่เก่า ก็เลยว่าปีตีเป็นตัวเลขฝันว่า อ่าได้ขี่เรือไปในในแม่น้ำเนาะ
จ้า
ขี่ขี่เรือไปในแม่น้ำ ว่ามีผู้หญิงสามคนนั่งอยู่หัวข้างนั้น อ่าพอจำเป็นผู้พายอยู่หัวข้างนี่ ก็เลยตีเอาสิบสามเลยเพราะว่าผู้นั้นเป็นสามคนผู้นี้เป็นหนึ่ง เป็นสิบสามสินะ
อืม
ค่ะ
อันซุ่มที่สิบสี่สิบห้านี่เอารัดไว้ซื่อๆหรอก
แต่ตัวฟันได้อีหลีน่ะคือสิบสามบ่พ่อ
คือสิบสามเพราะว่าเขานั่งอยู่หัวข้างพุ่น นั่งท่อนกันมีแต่ผู้หญิงเบิด แต่ผู้หญิงเบิด ก็บ่เคยเห็นเขาดอกมีแต่คนแปลกหน้าเบิดในความฝัน
ค่ะ
ขี่อยู่ในเกาะแก้วนั่นล่ะขี่อยู่ในลำหลวง ขี่เรือ
จ้ะ
แต่ก่อนมันก็ฝันว่าได้ขี่เรื่องสิล่ะมามาอันนั้นก็แม่นจังซี่นะ อืม ก็ เขากับบ่ฮู้คือกันวันที่ออกตัวนั้นเนาะเรียกเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นแนวทางเพื่อจะเป็นโชคเนาะพ่อ
อืม อืม หามันมีโชคมีหยัง
ค่ะ
ก็ไปหยิบไปเสี่ยงไว้ ก็ได้ซื้อรัฐบาลเรียกรัฐบาลไว้
ค่ะ มีตัวใดแน่ล่ะพ่อ
ก็มีอันนี้ล่ะก็
ยก ยกขึ้นแน่จ้า
สิบสามสิบสี่สิบห้า อ่ากับมันนี่ล่ะสิบแปดนี่ล่ะ
ยี่สิบแปดกับสิบแปดนะคะ
อืมแต่ว่าจุดธูปได้เมื่อคืนผัดบ่แม่นตัวนี้นี่บัดนี้ จุดธูป
โอ้จุดธูปวันพระ
เพราะว่าเมื่อคืนนี่สวดจนฮอดสี่ห้าทุ่มเมื่อคืนสวดอยู่ในห้องพระนี่ล่ะ
ค่ะ
ขอโชคขอลาภเพิ่นเมื่อคืนนี่ ผัดบ่แม่นตัวนี้
ตัวใดพ่อ
มึงได้ไปเบิ่งกันเด้อขอโทษเด้อ
ค่ะ
เบิ่งกัน
เอา
อืม
พอเราจะไปเบิ่งเลขธูปอืม
จุดเมื่อคืนนี่
ได้ตัวใดก็พ่อ
หกสามศูนย์แต่ว่าบ่ทันได้เขียนลงนี่
ปะโถ คือโดนใจรัดมานี่แท้นอ
เออ
จุดธูป
บาทนี่
เออจุดธูปอยู่ในห้องปู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เลขธูปวันพระเนาะค่ะพ่อ
เออเรียกธูปวันพระ คือขอเพิ่นนี่ล่ะ
เลขธูปหกจุดสามเดี๋ยวเขียนเลขธูปพ่อไว้ก่อนยกยกขึ้นแม่พ่อ
เออหก หกศูนย์สาม เอาเอาเขียนไว้นี่เด้อ
หกศูนย์สามสี่
หกศูนย์สาม
ศูนย์สามคือมาดีแท้นอบาทนี่เนาะ
มันหังมันหังได้ตัวของสันเนาะเรียกก็ได้จุดมันขึ้น
จ้า เข้ากันครับเอา
อืมแต่เพิ่งเขียนไว้น้ำนี่น้ำเนี่ยเห็นบ่
เอาเอาเข้ากันครับอัน
เช่นดู
เห็นบ่เอาเอามาเขียนไว้
กับแม่ยายอัน
มายืมปากกาจักบาทเนี่ย มันสิลืมเหรอ
กับแม่
อืม
ยาจ้อย
หก
ยาจ้อยเจ็ดศูนย์สามนี่เนาะ
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
อืม
อันนี้หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามเอา
เอาโมเมน
แต้มหนึ่ง
เขียนไว้อืม
เป็นเรื่องบังเอิญแต่พ่อบาท
จังว่านี่เหรอ
ขันน้ำมนต์ยาจ้อยอันที่พ่อจำเฮ็ดก็ สามศูนย์เจ็ด แม่นบ่
จังว่ามันก็ อืม
เลขธูป
หก อืม
แต่ ตัวที่พ่อฝันได้ตรงๆตัวไหนก็ค่ะที่พ่อสิบสาม
คือสิบสามสิบสามอืม
ตัวเดียวอะค่ะ
มันได้ตัวเดียวเท่านั้นแปลใส่ตัวเดียวคันคันเป็นได้ก็เป็นสิบสี่กับสิบสามเท่านั้น
ค่ะ ค่ะกับ
นี่
คุณพ่อตี
อืม
เลขความฝันได้
อืม
สิบสามแต่ว่าสิบสี่สิบห้านี่พ่อกันไว้
สิบสาม กันไว้
แล้วสองแปดกับหนึ่งแปดเดี๋ยวค่ะพ่อ
สองแปดตัวนี้ก็เป็นเลขทูปคือกันขออยู่ดอนปู
อยู่ดอนปูตา
อืมดอนปูตา
ค่ะ
ได้ได้สิบแปดแต่ว่าตัวนี้มากันไว้คือเขา
อ๋อต้อง
มากันไว้ซื้อ
ขึ้นไว้แต้มหนึ่งนะคะพ่อ
อืมขึ้นไว้เพราะว่า อ่าเลขธูป จุดอยู่นี่สุดก่อนเนี่ยมันนั่นจุดขอเพิ่นนี่กันนี่แหละ
ค่ะ
งวดนั้นออกเจ็ดแปดเจ็ดได้สามตัวอยู่ในห้อง ตรงเป๊ะเลย จังว่าก็เริ่มเสียงบางเนาะอ่ามันแม่นคือเขา
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าขอเพิ่นลังทีจุดทูปมันสิแม่นตรงเป๊ะเลย
ค่ะ
งวดที่ผ่านมามันออกงวดเจ็ดแปดเจ็ดได้สามตัว ขึ้นกับขวาเพิ่นเนี่ยได้ตัวนี้แหละ
หกศูนย์สาม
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 เลขธูป
เลขธูปพ่อจำ
แต่ว่าก็สิเศร้าจุดเดียวละมันบ่จุดเดียวดอก
หก
<laughs> เจ้าจุดแล้วบ่
เออเพราะว่าขอเพิ่นในมือวันศีลเมื่อคืนนี่เนาะ
ค่ะ
มือวันศีลใหญ่
ครับ
ขอเพิ่น
ก็ เพิ่นให้แล้วเนาะพ่อ
เพิ่นให้แล้ว
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วเนาะ
อืม
วันนี้บ่ถึงวันหน้าเฮาก็ขอใหม่
อืม มันก็แปลกอยู่ที่ขอเมื่อคืนนี่ได้หกศูนย์สามเลยมาขออีกจุดลองมาอีกก็น่าสั่น บ่มีบ่มีเลขจักตัว
ค่ะ
อืมแสดงว่าเพิ่นให้แล้วค่ะ
จุดจุดเมื่อคืนนี่ จุดขอจุดสองเที่ยเมื่อคืนนี่
โอ้ขอร้องอีก
โอ้เพิ่นให้แล้ว
เออ จุดที่แรกได้หกศูนย์สามบ่
จ้ะ
แล้วว่าลองอีกก็น่าถูกหามันนั่นหาเพิ่นบอกตัวใหม่อยู่ว่าซั่น จุดต่อกัน
บ่มีเลย
เป็นเท่าไปเลยบ่มีหยังอันที่สอง
อืม
เป็นเท่าไปเลย
เพิ่นให้แล้วเด้เนาะพ่อ
เออก็ก็แปลกอยู่เมื่อคืน
บัดนี้พ่อตัวพ่อมักอยู่เลขอยู่ในนี่พ่อมักตัวใดหลายจ้ะ
อ่าแนวมากะติมักสิบสามกับสิบแปดเท่านี้
สิบสามกับสิบแปดเนาะพ่อ
อืมมักมักเท่านี้
คือแม่นสองโตเนาะพ่อ
มักเลขอืม
ตัวเด่น
อืม มักสิบสามกับสิบแปด
คือตัวเด่น
แต่ว่าหาตั้งเทียมมาคักๆมาลอยออกตัวข้างใกล้กันนี่ล่ะ
ตัวเด่น แม่นจ้ะ
มาลอยออกตัวข้างๆก็มี
กับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็ ตัวเลขอาจสิ มักบ่คือกันเนาะค่ะพ่อ
แม่น
บางเที่ยก็ออกตรงๆตัวเฮามักนั่นล่ะบางเที่ย
อืมนางเที่ยวกับตัวนางเที่ยวกันใกล้ๆกันนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ พอเลขกันไว้หนึ่งสี่หนึ่งห้าไว้ให้เนาะค่ะ
อืมกันไว้ อืม ตัวทั้งเทิงนี่เรียกทูบเมื่อคืนนี่ละ
ค่ะ
เลขทูปหกศูนย์
เลขธูปจุดวันพระ
หก
สาม
หกศูนย์สามไม่จุดอีกที่สองมันเป็นเท่าไปเลยบ่มีหยัง สวดโดนนี่ลีมันขึ้นสวด
ค่ะ
สวดมนต์ เพราะว่าแม่แต่งเพิ่นเอาอันอิหยังมาไว้ไว้ให้สวดให้แน่ว่าเราสู่เป็นเมียงสินะ
จ้ะ
สวดโดนนี่
ค่ะคุณพ่อขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับครับเอา
ค่ะขอบคุณ
จ้ะ
เอาเอา
ค่
ขอบคุณค่
ให้มีโชค
ะ
ค่ะข
ะ
ทุกคนเด้อ
อบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่เรียกแม่จ้อยเราก็มือถามมือนี้เราก็บ่บอกแล้ว
ค่ะ
อืม ที่เรียกแม่จ้อยนะ
เลขธูปพ่อจุดใกล้เคียงกับ
อืม
จุดใกล้ได้ใกล้เคียงกับเลขยาจอย
อืม
ยาจอยเพิ่นได้เจ็ดศูนย์สาม
ได้เจ็ดศูนย์สามมาจุดมาขึ้นได้หกศูนย์สามจุดจุด
นั่น เลขปูคือเก่าแล้วก็ว่าปูที่หายเล่าเนาะ
อืม อืมแล้วว่าปูย่างไปที่นี้แล้วว่า
ค่ะ
ปูอยู่ในนี้
เออปูอยู่ในนี่ว่าซั่นแล้วว่าเอา
ค่ะ ปูอยู่ในนี่หายเล่า
เอาไปเสียงโศกเสียงนั่นมั้งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมเอา
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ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 
จ้า
ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากพ่อจ้ำดอนปู่ตานะคะ พ่อจ้ำเพิ่นกา ฝันแต่ตองวดนะคะ ได้หนึ่งสามค่ะ หนึ่งสามตัวเดียวนะคะ หนึ่งสี่หนึ่งห้าพ่อจ้ำเพิ่นก็กันไว้ให้เนาะค่ะ และพ่อจ้ำก็ไปจุดธูปขออยู่ดอนปู่ตาได้หนึ่งแปดนะคะ พ่อจ้ำเพิ่นก็กันสองแปดไว้ให้นะคะ ตัวเลขจริงๆที่พ่อจ้ำเพิ่นได้ก็หนึ่งสามกับหนึ่งแปดนะคะ แอดก็วงกลมไว้ให้แล้วเนาะค่ะ และเลขธูปที่พ่อจ้ำขอจุดขอวันพระเมื่อคืนนี้นะคะ เป็นวันพระใหญ่นะคะ พ่อจ้ำก็ได้หกศูนย์สามนะคะ ค่ะทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายาวากันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบการเลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบถ้า ตรงกับสำนัก ดังๆแม่นๆ หรือว่าตรงกับเลขความฝันเจ้าของนะคะกะจังคอย หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ เพื่อจะมีโชคนะคะมีโชคถูกหวย นะคะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้เนาะค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า นี่เนาะค่ะ และแอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่าน โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมกันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ